สวัสดีครับ แซมมีรถอีโก้คาร์มาแนะนำให้ด้วยนะครับผมไม่ใช่จะมีแต่กระบะนะครับรถอีโก้คาร์แซมก็มีนะครับเป็น Toyota Yaris Ativ ตัว J นะครับปี 2020 นะครับเลขไมล์น้อยครับเลขไมล์เพียง 65,000 นะครับ นี่คันนี้เลยนะครับสีขาวนะครับเพิ่งเข้ามาเมื่อวานนี้นะครับนี่ ด้านหน้านะครับเอกลักษณ์เขาเลยครับกันชนด้านหน้านะครับมีเส้นแดงๆนะครับ สวยๆนะครับไฟหน้าใสๆนะครับ นี่คันนี้ เป็นรถหมดสัญญาเช่าของ DTAC นะครับ ล้อนี่จะเป็นล้อกระทะนะครับมีฝาครอบนะครับขอบ15นิ้วนะครับ ด้านนี้ นะครับ รถมือเดียวไมล์แท้แน่นอนนะครับภายในจะเป็นแบบนี้ครับเป็นในเบาะผ้านะครับ ตัวสำเนาเล่มนะครับ เป็นรถปีจด 2020 แน่นอนนะครับผม ตัวแอร์จะเป็นแบบมือหมุนแบบนี้นะครับผม วิทยุใส่ CD MP3 ได้นะครับ เป็นรถประหยัดน้ำมันนะครับแนะนำเลยนะครับวิ่งในเมืองตอนนี้น้ำมันแพงนะครับแนะนำคันนี้เลยนะครับ Yaris Ativ ตัวนี้จะเป็นแบบซีดานนะครับ4ประตูนะครับมาดูท้ายกันดีกว่า นั่น ด้านท้ายก็คือจุสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ มาต่อกันในส่วนของตัว พวงมาลัยนะครับพวงมาลัยตัวนี้จะเป็น มีปุ่มปรับสวิตช์เครื่องเสียงที่พวงมาลัยให้ด้วยนะครับ วิทยุเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับนี่อันนี้ นี่เลยนะครับเลขไมล์คันนี้เพียง 65,000 นะครับผมแซมเปิดราคาไปเลยครับไม่ถึง 400,000 ครับ 399,000 บาทนะครับ 400,000 ทอนร้อยนะครับนี่คันนี้ รถมือเดียวไมล์แท้แน่นอนนะครับตรวจสอบกับทางศูนย์โตโยต้าได้เลยแซมรับประกันโครงสร้างตัวถังนะครับไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำแน่นอนนะครับผม รถมือเดียวไมล์แท้แน่นอนนะครับเป็นรถหมดสัญญาจากทาง DTAC นะครับ รถเข้ามาคันนี้คันเดียวนะครับสนใจยังไงเนี่ยรีบโทรหาแซมได้นะครับ 0863543692 นะครับรถจอดอยู่ที่บางพลีสมุทรปราการนะครับเยื้องๆบิ๊กซีบางพลีนะครับ มาไม่ถูกยังไงก็โทรหาแซมได้นะครับ ฝากกดแชร์ฝากกดไลค์และกดติดตามให้แซมด้วยนะครับผม สวัสดีครับ